ที่สวยดีครับ
เออเปิดครัว เปิดครัวอ้าวสวัสดีพระคุณ
โอ้เดี๋ยวพ่อจะเขย่าไหม
อืม
พ่อเขย่าไหมก็ได้
อุ้ยมันสิบ่เบิด
เปิดครัวท้ายรถเลย
บนบนเราก็ยกไปข้างหลังเอง เอออย่าไปมันเหนื่อย
บ่ได้สิกินไม่กินแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ่ะเบิ่งพี่ละเบิ่งกล้อง
เออ
กล้องนะกล้องนะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรอะ
เอาแยกเก็บไปจ้าเก็บเก็บเก็บ
หาห้ามบ่กินดิเขาสิไปกินข้าวดิเพิ่นบ่ให้กินข้าวเลยเด้อ
อ๋อกินข้าวเลย
กินข้าวเลย
เอาเอาเอา
กินเลยสิเฮ็ดหยัง
ป้าใจขยับให้หมดเลยจะได้เก็บทีเดียว
เขียนถวายอาหารถวาย
ป้าสวัสดีจ้าอยู่ไสอ่ะลงคันรถอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปแบ่งป้าใจให้หมดเลยคันรถอีกแล้ว
เออ
เห็นไปถวายพี่แมวพี่แมว
คันไหนคันนี้คันโน้น
พี่แมวเอาพี่แมวด้วย
ไปเลยน้องตุ่มไปก่อนเลยน้องตุ่มเมื่อเช้าแต่ลืมกินยารู้สึกไอเวียนจังเลย
หารถไม่เจออีกแล้วคุณทองบู
ดูดิมาเป็นกระติกแกไม่หิวได้ยังไอ้ยแกไม่อิ่มได้ไงเนี่ย
เตรียม
ใจย่ำ
นะโอ้โห นี่ป้าใจยำสดๆเลยครัวท้ายรถอ้าวสวัสดีพี่สวัสดีครับ
ยำแหนมสดเลย
ค่ะ ก็ใจคันไหน
โอ้ยได้ลงช่องได้ลง
ขั้นนี้เลย
นี่ไงคันติดผมเนี่ย
ช่องถ่ายลงช่อง ถ่ายลงช่องคุณน่ะแต่งตัวสวยย่ำเอาลงเอาไปลงช่องช่อง
เออ
ไม่กล้าเปิด
YouTube
เออ
นี่
เราจะไปสวดมนต์การแสวงบุญนะแสวงบุญแสวงบุญที่วังน้ำเขียว
เราแสวงบุญเราก็ต้องกินข้าวก่อน เราต้องเดี๋ยวมะแมวนี่ไปน้ำเนี่ย
วัดแสงธรรม นะ
มะแมวนี่ไปกินน้ำ
อาแบงค์เอาอันนี้มาใส่ด้วยฮะหาอะไรมาแบ่งยำหน่อย
ถ้าหายังมาใส่ย่ำเด้อ
เออวัดบ้านกลางวิปัสสนาเออ
พี่ว่าทะเบียนมันไม่คุ้นเลยนะ ไม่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 มามัน
วัดบ้านกลางวิปัสสนาไป
ไม่เขามีผ้าไว้ข้างหน้า
กี่คันมาสามคันเหรอ
ต้องต้องถามคนนั่งเนี่ยต้องถามคนนั่ง
ไปแสวงบุญกัน
จำไม่ได้เนี่ย
มาดึงพี่จะเอาอันนั้น
ฮะ
จะเอาไอ้นั่นออกมา เออเราว่าเราลงรถเราก็เดินออกนี่ไงโอ้ยตายตายไม่ได้ดูทะเบียนรถ
โอ้โหแม่
มันนัวบ่ของน้าวก็เบิดแหละ
จำไปมาเนี่ย
เปรี้ยวหรือบ่
พ่อแหนมมันนัวแล้วล่ะมันนัวน้ำแหนม
ไปไปไปกินข้าวเลย ไปหากินนั่งกินอยู่บ้านก็ได้นะ
ไปไปไป
เอ้าให้กินข้าวที่นี่เหรอ
เออกินเลยลงมาเลย
กินที่นี่แหละไม่จอดแล้ว
เอาไปหมูเขากินน้ำเด้
พ่อพ่อพ่อเอาทั้งนี้มันหลายคน
วันละหายไป
ไป
แข่งกัน
อ๋อไปกินข้าว
อ่า
อ่ะไปไปไป
ข้าวก่อนพักกินข้าวก่อน
ได้แหนม
ยำแหนม
ยำแหนม
ยำแหนมป้าใจ
พี่แมว
ตกลงคันไหนอ่ะ คันเขียว
อะไรอ่ะ มาด้วยเหรอ
มาค่ะ
เหนื่อยไม่มีรถเหรอนี่ไก่มาป่ะ
ไม่ดิ มานี่แหละ
แต่ไม่เห็นพี่ตุ่ม
ไก่มาด้วยป่ะ
มาค่ะ ไก่ก็มา
นักแสวงบุญไม่กิน
ค่ะ
เติมแรงก่อน อะไรอ่ะ พี่ยกอะไรขึ้นมา
อ๋อไอ้นี่แคบแคบแคบงัว
เออแค่บัว
หาเรื่อง ทำไง
เตรียมวันไปกับพ่อหน้าขาย
เมื่อเช้านี่หา
ดูดูหน้าทาน
อันเนี้ยซุปอร่อยอ่ะพี่ ซุปทำซุปทำซุปมะเขือ
อืม
กินท้องนี้พี่เอามะเขือที่เขาให้มาแบ่งให้เพนอ่ะ เอาไว้สามลูกจะตำน้ำพริก
มา ลืมไปเดี๋ยวท้อง
ป่านนี้ยังไม่ได้ตำเลย
ปวด
เมื่อเช้าหยิบขึ้นมาอื้อจะเอามาแล้ว
นะ นี่นี่อะไรเนี่ยไข่เจียว
ไข่เจียว
อันนี้ยำแบบยำใจใจ อันนี้.